สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย @นางฟ้านะคะ คู่โต๊ดบนล่างเด่นที่หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 35 36 37 45 46 47 65 66 67 หลัก 10 ล่าง ปักหลัก 10 ล่างนะคะ อาจารย์เอกสิทธิ์ 628 238 62 63 68 22 23 28 82 83 88 ยอดมหาเฮง 16 ธันวาคม 2564 สองตัวบนนะคะ ให้หลัก 2 หลัก 9 23 26 29 สองตัวล่างนะคะ ให้หลัก 4 หลัก 7 42 45 48 แนวทางนะคะ 839 869 539 569 037 239 269 039 069 067 139 169 834 846 137 608 618 308 318 167 เจ๊ไลไลนะคะ พัทยา หมูเซียนบนล่างนะคะ ชุดปราบเจ้ามือ ให้หลัก 2 22 23 25 26 27 29 หวยออกวันพฤหัสนะคะ ให้หลัก 5 หลัก 6 50 51 52 54 58 60 61 62 64 68 รวยเร็วทันใจนะคะ ให้หลัก 5 ล่าง 51 54 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดี มีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ